ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะ แล้วก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6 หน้า 97 ครับ New Say Hello 4 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ หรือในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดคำสั่งข้อ 7 ใหญ่นะครับ บอกว่า draw and write draw นะครับแปลว่าวาดรูป and และ write เขียน วาดรูปและเขียน Draw a map of your hometown ให้วาดรูปแผนที่นะครับ map แปลแผนที่ แผนที่อะไรครับของ your hometown ของบ้านเกิดของคุณนะครับ บ้านเกิดหรือว่าบ้านเฉยๆก็ได้นะครับนะความหมายเนี่ย of your hometown หรือว่า of your house หรือว่า of your home ก็ได้นะครับ then และหลังจากนั้นให้ write เขียน about เกี่ยวกับ it it ในที่นี้ก็คือ map นะครับ by แปลว่าโดย using การใช้ the given word มาอีกแล้วนะครับ the given word ก็คือคำที่ได้ถูกให้ไว้ นั่นก็คือเขาให้ไว้คำว่า near แปลว่าใกล้ in แปลว่าใน on แปลว่าบน behind แปลว่าด้านหลัง next to แปลว่าถัดไป ให้นำเอาคำศัพท์เหล่านี้ไปแต่งประโยค คุณครูก็วาดขึ้นมาแบบคร่าวๆนะครับนะนักเรียนพยายามวาดแผนที่ให้เป็นนะครับ และก็ให้กระชับให้ได้ใจความแล้วก็บอกรายละเอียด สมมุติว่าคนที่เขาจะมาบ้านเราเนี่ย ถ้าเขามาไม่ถูกเนี่ยนะเราต้องเขียนให้เขาสามารถมาถูกนะครับนะ นั่นก็คือนี่คือคุณครูวาดตามความเป็นจริงเลยนะครับถ้าเกิดนักเรียนลูกศิษย์ของคุณครูที่เรียนกับครูอภินันท์นะครับนะ ที่อยู่ในจังหวัดตรังนะครับนะ อย่างนี้เลยนะครับ ถ้านักเรียนเคยมาแถวนี้นี่ก็คือโรงพยาบาลตรังนะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกกองทุนนะแต่คุณครูก็ไม่ได้เขียนให้ นั่นก็หมายความว่าคุณครูเขียนภาษาอังกฤษเฉพาะแหล่งที่สำคัญสำคัญนะครับ นี่สามแยกกองทุนสามแยกไฟแดงนะครับนะ ก็ถ้าเลี้ยวมาตรงมางี้เป็นถนนน้ำตรังน้ำผุดนะครับเนี่ยเรียกถนนตรังน้ำผุดโรดนะครับ ชี้มาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 5 km ก็คือประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวไหน ก็จะเจอบ้านคุณครูนี่นะครับ My Hometown แปลว่าบ้านคุณครูนะครับนี่อธิบายคร่าวๆนะ แล้วสถานที่สำคัญนะครับ แต่บ้านคุณครูเข้าซอยไปอย่างนี้นะครับนะ นิดหนึ่งแล้วก็มาเจอนี่คือบ้าน ตรงนี้นะครับเป็นบ้านโพ The Health Center ก็แปลว่าสถานีอนามัยบ้านโพนะครับ ก่อนที่ถึงบ้านคุณครูสักประมาณ 100 เมตร 50 เมตรนะครับนะแล้วก่อนที่จะถึงบ้านโพตรงนี้ก็เป็น Lotus Express นะครับ ตรงข้ามเยื้องกันนิดหนึ่งประมาณ 4-5 เมตรเองนะครับ ก็เป็น 7-Eleven Convenience Store นะครับ ก็คือ 7-Eleven นั่นเอง แล้วก็นะครับตรงนี้ที่อยู่ตรงข้ามกับ โรงพยาบาลตรัง นะครับก็คือ Nursing College คุณครูพูดสั้นๆนะครับว่า Nursing College ก็คือ วิทยาลัยพยาบาลนะครับแต่ชื่อเต็มๆไม่ได้ชื่อนี้นะครับชื่อภาษาไทยคือวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีนะครับนะ แต่ถ้าชื่อภาษาอังกฤษต้องเขียนยาวกว่านี้ เป็นอันว่านี่คืออธิบายคร่าวๆเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นมาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษโดยใช้คำเหล่านี้นะครับ ก็เลยแต่งเป็นประโยคประโยคแรกว่า My hometown is near บ้านโพ the health center นะครับ เดี๋ยวทำให้ใหญ่นิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นชัดๆหมายถึงให้เห็นตัวอักษรนะครับแผนที่ไม่ต้องแล้วนะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วครับ ก็เลยแปลว่าบ้านเกิดของฉันหรือบ้านของฉันนั้นนะครับอยู่ near ใกล้กับบ้านโพ the health center ก็คือใกล้กับสถานีอนามัยบ้านโพนะครับ ไปสถานีอนามัยบ้านโพถูกก็ประมาณ50เมตรก็เลี้ยวขวาเข้าไปในซอยตามแผนที่เมื่อกี้นะครับ My house is in หมู่บ้านใสพริกนะครับก็ใช้คำว่า in ที่เขาบังคับมาให้ก็แปลว่าบ้านของฉันนั้นอยู่ในหมู่บ้านคุณครูทับศัพท์ไปเลยนะหมู่บ้านใสพริกนะครับก็เรียกหมู่บ้านใสพริกใช้คำว่า in Lotus Express is next to นะครับ 7-Eleven convenience store ก็อธิบายนะครับนะในระหว่างทางนั้นก็จะเจอนะครับ 7-Eleven และก็ Lotus นะครับซึ่งอยู่เยื้องกันหรือว่าอยู่ติดกันหรือว่าอยู่ถัดไปนั่นเองนะครับ next to นะครับใช้คำศัพท์ที่เขาบังคับมาให้ They are on ตรังน้ำผุด Road They ในที่นี่อ้างถึงประโยคแรกนะครับก็คือ Lotus Express และ 7-Eleven Convenience Store นะครับนั้นจะอยู่บนถนนตรังน้ำผุดคือถนนที่คุณครูวาดเมื่อกี้นะครับก็เรียกถนนตรังน้ำผุดนะครับ ข้อที่ 5 Nursing College นะครับวิทยาลัยพยาบาลนั้นจะอยู่ near อยู่ใกล้กันเลยนะครับกับตรัง Hospital กับโรงพยาบาลตรังก็ใช้คำที่เขาบังคับมาให้หมดเลยนะครับ near in next to on แล้วก็ ใช้ซ้ำคือ near อีกทีหนึ่งนะครับขอให้มา ครบทุกคำศัพท์แล้วยัง behind เดี๋ยวนะครับ behind คุณครูยังไม่ได้ใช้คำว่า behind behind เนี่ยใช้ นะครับ เอางี้ก็ได้นะครับนะวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของโรงพยาบาลตรังแต่ไม่ใช่อีกนะครับนะ คำว่า behind ใช้ยังไงดี เดี๋ยวนึกสดๆก่อนนะครับนะจะแต่งประโยคให้คำว่า behind ยังไม่ได้ใช้ behind อยู่ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยคือถ้าเราสมมุติขึ้นมานะลูกนะสมมุตินะถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นโรงพยาบาลตรังนะนี่สมมุตินะอันนี้นอกต้องการที่จะแต่งประโยคให้นักเรียนสมมตินะครับถ้าเกิดโรงพยาบาลตรังเนี่ยหันหน้ามาทางด้านนี้นะครับนะ แล้วก็วิทยาลัยพยาบาลนะครับสมมติถ้าอยู่ติดกันเลยแต่ว่านี่ในความเป็นจริงแล้วนะครับคนที่อยู่จังหวัดตรังจะทราบก็จะอยู่เยื้องมาประมาณสัก50 เมตรนะครับนะ นี่โรงพยาบาลตรังอยู่นี่ก็จะต้องเดินมาประมาณสัก50 เมตรนะครับถึงจะเจอวิทยาลัยพยาบาลอยู่ด้านขวามือ เอาเป็นว่าถ้าโรงพยาบาลหันหน้าไปทางด้านโน้นนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลตรังหันหน้าไปทางด้านโน้นนะครับแล้ววิทยาลัยพยาบาลอยู่ตรงกันเลยนะครับเขาก็จะแต่งประโยคว่านะครับ The nursing college is behind นะครับ the Trang Hospital นะครับเราก็จะแต่งว่า the nursing college นะครับ is behind is behind ถูกต้องนะครับนะใช้คำว่า behind is behind the Trang Hospital นะครับ ต้องการที่จะใช้ให้ครบทุกคำศัพท์ที่เขากำหนดมานะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนการแต่งประโยคนี้นักเรียนต้องแต่งตามความเป็นจริงของบ้านของนักเรียนเองนะครับนะ The Nursing College ก็คือวิทยาลัยพยาบาล is behind อยู่ด้านหลัง The Trang Hospital ด้านหลังโรงพยาบาลตรัง นะครับ ไม่ต้องเขียนคำแปลให้แล้วนะครับนะลูกนะ เพราะว่าอธิบายเป็นชื่อเฉพาะนะครับมีเฉพาะ behind คำเดียวที่แปลว่าด้านหลัง ก็โอเคครับนะก็จบหน้าที่97นะครับ ไปต่อหน้า98เลยครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.